สักเค กาเมจะรูเป สิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุณคหเน เทหวัตถุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชรทัลวิสเมยคะคันทัพพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวะ จะนังสาทโวเม สุนันตุ พุทธัสสะวะนะกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโลอยัมภทันตา สังฆปาเยรูปาสนกาโล อยัมภทันตา ทีนี้ขออาราธนาอัญเชิญเทพยดา ทุกทวยเทพสวงสวรรค์ทุกชั้นทุกวิมาน ที่เอ่ยนามมาตลอดจนที่ได้อัญเชิญได้กล่าวร้องประกาศจงมาเป็นสักขีพยาน เพื่อดลดาลประทานพรให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มีส่วนร่วมทุกผู้ทุกคนในสิ่งที่เราจะได้นั่นคือความร่ำรวย ความมีสุขภาพดีมีสติปัญญาขอให้ทรัพย์ไหลมากองเงินทองไหลมาพูนให้สุขภาพดีมีอายุ วันนะสุขะพลังรุ่งเรือง ให้ปราดเปรื่องปัญญาแก้วกล้าเหนือหมู่มารสำเร็จซึ่งการงานดังปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ